สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะ Think's Update ดาพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่หน้าห้าง ICONSIAM ค่ะ แต่ว่าไม่ได้พาคุณผู้ชมไปรีวิว ICONSIAM นะคะ จะพาคุณผู้ชมมาดูโครงการใหม่ที่อยู่ใกล้กับ ICONSIAM ไปประมาณ ห้าร้อย เมตรค่ะ กับโครงการที่มีชื่อว่า Rise เจริญนครจาก All Inspire ค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะห้อง two bedroom ของเขาค่ะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ เจ็ดจุดเก้า ล้านบาท ส่วนรายละเอียดของโครงการนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวตามดาไป sales gallery กันเลยค่ะ
สำหรับที่ตั้งของโครงการนะคะ จะอยู่ติดกับถนนเจริญรัถค่ะ ซึ่งถนนเส้นนี้นะคะ ถึงแม้จะเป็นถนนสายสั้นๆ แต่ก็สามารถเชื่อมเข้าถนนใหญ่ได้ทั้งถนนเจริญนคร แล้วก็ถนนสมเด็จพระเจ้าตากสินตรงวงเวียนใหญ่เลยค่ะ หรือจะวิ่งไปทางโซนสาทรผ่านเส้นกรุงธนบุรีก็ง่ายค่ะ การเดินทางแถวนี้นะคะ คุณผู้ชมไม่ต้องพึ่งรถยนต์ส่วนตัวอย่างเดียวนะคะ เพราะว่ามีรถไฟฟ้าใกล้ๆถึงสองสายด้วยกัน ทั้งสายสีทองแล้วก็สายสีเขียวเข้าเมืองได้สะดวกค่ะ
โครงการ Rise เจริญนครเป็นคอนโดมิเนียม high-rise สูง ยี่สิบสอง ชั้นจาก All Inspire มีจำนวนยูนิตอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ยูนิต บนที่ดินประมาณ หนึ่งไร่ครึ่ง สำหรับที่จอดรถของที่นี่มีทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด คัน คิดเป็น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ
ส่วนรูปแบบของห้องที่นี่ค่ะ จะมีให้เลือกทั้งหมด ห้า แบบด้วยกัน ตั้งแต่ หนึ่ง ห้องนอนขนาด ยี่สิบแปด ตารางเมตร ไปจนถึง สี่ ห้องนอนหรือว่าห้องเพนท์เฮาส์นะคะ ที่มีพื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ตารางเมตร สามารถรองรับการอยู่ร่วมกันแบบครอบครัวใหญ่ได้เลยค่ะ
พูดถึงทำเลนะคะ ในโซนเจริญนครเจริญรัถนี้ค่ะ เราจะไม่ค่อยได้เห็นโครงการที่เป็นคอนโดมิเนียมมาเปิดเยอะแยะกันเท่าไหร่นะคะคุณผู้ชม เนื่องจากว่าถ้าเกิดคุณผู้ชมสังเกตว่าบรรยากาศเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นอาคารพาณิชย์เป็นตึกแถวกันซะส่วนใหญ่นะคะ ดังนั้นเนี่ยการรวมที่ดินของเขาเนี่ยก็ค่อนข้างยากตามไปด้วยนะคะคุณผู้ชม พอเวลาที่มีคอนโดมิเนียมมาเปิดทีนึงในทำเลนี้ค่ะ ก็จะเป็นที่จับตามองของคนในทำเลนี้เป็นส่วนใหญ่นะคะ เนื่องจากว่าอย่างที่เข้าใจกันว่าเขาอาศัยอยู่ดั้งเดิมเนี่ยก็จะเป็นอาคารพาณิชย์หรือว่าเป็นตึกแถว ซึ่งก็ไม่ใช่รูปแบบของโครงการปิด ไม่ได้มี facility รวมไปถึงไม่ได้มีที่จอดรถที่เพียงพอนะคะ ดังนั้นสำหรับใครที่อยากจะขยับขยายออกมา แต่ว่ายังอยากอยู่ในทำเลเดิม มี facility ให้ใช้ แล้วก็มีที่จอดรถให้เป็นสัดเป็นส่วน ทำให้โครงการคอนโดมิเนียมจึงตอบโจทย์ค่ะ ส่วนเรื่องความอุดมสมบูรณ์ในทำเลนี้นะคะ เรียกว่าหายห่วงค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าเป็นชุมชนขนาดใหญ่มีมาสมัยตั้งแต่รุ่นอากงอาม่าแล้วนะคะ เราก็จะเห็นได้ตั้งแต่ร้านอาหารชื่อดังนะคะ เปิดตั้งแต่สมัยก่อนจนถึงปัจจุบันนะคะ รวมไปถึงตอนนี้ก็มี ICONSIAM เรียกว่าเป็นห้างที่อยู่ใกล้ๆที่เราสามารถเดินไปก็ได้หรือว่าขับรถไปก็ได้นะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นทำเลที่มีครบทั้งเรื่องของความอุดมสมบูรณ์แล้วก็ infrastructure ด้วยค่ะ
เข้ามาในส่วนของแกลเลอรี่ของโครงการกันแล้วนะคะ คุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของโครงการนี้กันต่อค่ะสำหรับโครงการแบรนด์ Rise โครงการนี้นะคะ จะเรียกได้ว่าเป็นแบรนด์ Rise ที่มีการอัปเกรดมาจากแบรนด์ Rise ตัวอื่นๆของ All Inspire ค่ะคุณผู้ชม เริ่มต้นกันในส่วนของงานดีไซน์ค่ะ ปกติแล้วแบรนด์ Rise เนี่ยเราก็จะเห็นว่าเขาออกแบบมาในสไตล์โมเดิร์นถูกต้องไหมคะ แต่ว่าโครงการนี้ค่ะเขามีการอัปเกรดให้ดู Luxury มากยิ่งขึ้นนะคะ ด้วยสไตล์ที่ชื่อว่า LUXE NEO CLASSIC นั่นเองค่ะ ซึ่งถ้าคุณผู้ชมสังเกตในส่วนของตัวอาคารนะคะ ก็จะเห็นว่าเขามีการเล่น detail แล้วก็ลวดลายที่ได้กลิ่นอายของความคลาสสิกค่ะคุณผู้ชม แต่ก็ผสมผสานกับความโมเดิร์นนะคะ เพื่อให้เข้ากับยุคสมัยปัจจุบันมากขึ้น ทำให้ได้ความ timeless มากขึ้นตามไปด้วยค่ะ ส่วน Facility ของที่นี่นะคะ เริ่มต้นจากชั้นล่างของอาคารเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของล็อบบี้ค่ะคุณผู้ชม แต่ถ้าใครต้องการความเป็นส่วนตัวมากขึ้นนะคะ ที่นี่เขาก็มีล็อบบี้แบบ private ไว้ต้อนรับแขกของเราได้เช่นเดียวกันค่ะ นอกจากนี้นะคะ Facility อื่นๆค่ะ ก็จะยกขึ้นไปในชั้น สิบแปด ค่ะคุณผู้ชม โดยจะมีห้อง LUXE NEO Classic Lounge นะคะ ซึ่งก็เป็นห้องที่เขาจัดมาให้เป็นโซนนั่งเล่นตกแต่งให้ดูหรูหรานะคะ แล้วก็ยังมีห้องฟิตเนสขนาดใหญ่นะคะ พร้อมกับกระจกแบบ Full Height รวมไปถึงมีห้องสำหรับเด็กๆด้วยค่ะ
สำหรับจุดเด่นของ Facility ในชั้น สิบแปด นี้นะคะ ก็คือสระว่ายน้ำนั่นเองค่ะ รูปแบบของเขานะคะ ก็จะเป็นรูปแบบ lap pool ที่มีความยาวถึง ยี่สิบ เมตรเลยนะคะ แล้วก็ดีไซน์ของสระว่ายน้ำเองค่ะ ก็จะเป็นในรูปแบบ Infinity Edge Pool ดังนั้นคุณผู้ชมสามารถว่ายน้ำออกกำลังกายชมวิวมุมสูงแบบ Panorama หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาได้เลยค่ะ ส่วนชั้นบนสุดของอาคารค่ะ เขาจะทำเป็นชั้นสำหรับสวนดาดฟ้าค่ะคุณผู้ชม ถ้าใครอยากจะไปเดินเล่นแต่ก็ยังอยากรับลมชมวิวมุมสูงไปด้วย ก็สามารถขึ้นลิฟต์ไปชั้นดาดฟ้ากันได้เลยค่ะ
สำหรับห้องตัวอย่างของโครงการนี้นะคะ คุณผู้ชมเขาจะทำมาให้ดู สอง ห้องด้วยกันค่ะ ซึ่งทั้ง สอง ห้องเองเนี่ยก็เป็นห้อง two bedroom ทั้ง สอง ห้องเลยนะคะ เพราะว่าทางโครงการเนี่ยเขาตั้งใจให้คุณผู้ชมเนี่ยได้พื้นที่ใช้สอยที่อยู่สบายมากขึ้น แล้วก็เหมาะกับครอบครัวที่อยู่กันได้ สองถึงสี่ คนนะคะส่วนรูปแบบการขายของโครงการนี้ค่ะ ก็จะเป็นในรูปแบบ fully fitted ค่ะ สิ่งที่คุณผู้ชมได้นะคะ ก็คือจะเป็นในส่วนของห้องน้ำ เคาน์เตอร์ครัว แล้วก็ชุดตู้เสื้อผ้า built-in ในห้อง master bedroom ค่ะ สำหรับห้องนี้นะคะ ก็คือห้อง two bedroom ขนาด สี่สิบเก้าจุดห้า ตารางเมตรค่ะ เข้ามาเราก็จะเจอในส่วนของ common area กันก่อนค่ะ ซึ่งเขาก็จะวางอยู่ใน layout ตรงกลางห้องนะคะ คุณผู้ชม แล้วก็มีห้องนอนทั้งสองฝั่งค่ะ ซ้ายและขวามือของดานะคะ การที่เขาแยกห้องนอนเป็นสองโซนแบบนี้ค่ะ ก็จะทำให้ห้องนอนเนี่ยได้ความเป็นส่วนตัวมากขึ้นด้วยค่ะ
เริ่มต้นกันที่ฟังก์ชันแรกนะคะ ก็คือในส่วนของห้องครัวค่ะคุณผู้ชม ซึ่งห้องครัวห้องนี้นะคะเขาออกแบบให้เป็นครัวปิดค่ะ ดังนั้นคุณผู้ชมก็สามารถทำกับข้าวได้เต็มที่มากขึ้นนะคะ ส่วนเคาน์เตอร์ครัวเองนะคะ ก็จะได้หน้าตาตามห้องตัวอย่างเลยนะคะสำหรับโซน Common Area นี้นะคะ ก็จะแบ่งเป็น สอง ฟังก์ชันด้วยกันค่ะ เริ่มต้นเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของพื้นที่รับประทานอาหารนะคะถัดมานะคะก็คือเป็นในส่วนของพื้นที่นั่งเล่นค่ะ ซึ่งบริเวณนี้ค่ะเราก็สามารถวางชุดโซฟาประมาณ สอง ที่นั่งได้ได้ว่ากำลังดีนะคะ มาดูกันในส่วนของระเบียงกันบ้างค่ะคุณผู้ชมดามองว่า layout ห้องนี้ค่ะ เขาค่อนข้างให้ความสำคัญกับพื้นที่ระเบียงพอสมควรนะคะ สามารถใช้เป็นฟังก์ชันซักล้างก็ได้ แล้วก็ยังมีพื้นที่ให้เราสามารถจัดเป็นพื้นที่นั่งเล่น แล้วก็จัดสวนกระถางกรุบกริบได้เหมือนกันค่ะ ถัดมานะคะ ในส่วนตรงนี้ค่ะ ถ้าคุณผู้ชมสังเกตนะก็คือคอมเพรสเซอร์แอร์เนี่ยเขาจะได้เป็นตัวใหญ่ แต่ว่าเขาไม่ได้แยกเป็น สอง ตัวนะคะ คือเขารวมเป็นตัวเดียวเลย เพื่อให้เราสามารถใช้พื้นที่ระเบียงได้มากขึ้น และตรงนี้ค่ะมันสามารถประหยัดพื้นที่ระเบียงได้ด้วยค่ะ มาดูในส่วนของห้องน้ำกันต่อนะคะสำหรับ layout นี้ค่ะคุณผู้ชมแบบของห้องน้ำเนี่ยเขาทำมาได้ค่อนข้างน่าสนใจนะคะ เพราะว่าเขาดีไซน์ให้เป็นรูปแบบ Double Access ค่ะ คุณผู้ชมสามารถเข้ามาจากในส่วนของ Common Area ก็ได้ หรือว่าจะเข้ามาจากในส่วนของ Master Bedroom ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้อง Master Bedroom กันต่อเลยค่ะคุณผู้ชมสำหรับห้อง Master Bedroom นะคะ บรรยากาศเนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นว่ามันค่อนข้างโปร่งนะคะ ด้วยความสูงของฝ้าเพดานเนี่ยอยู่ที่ สองจุดเจ็ด เมตร แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็จะได้กระจกทรงสูงจากฝั่งนี้มาด้วยทำให้ได้แสงธรรมชาติเนี่ยเข้ามาได้ค่อนข้างเยอะนะคะ ส่วนของพื้นที่ห้องนอนเองนะคะ ก็สามารถวางเตียงไซส์ ห้าถึงหก ฟุตได้กำลังดีนะคะ ยังมีพื้นที่ด้านข้างค่ะ ให้เราจัดเป็นโต๊ะเครื่องแป้งได้นะคะ ส่วนของตู้เสื้อผ้านะคะ ทางโครงการเนี่ยเขาจะมีการ built-in ให้สำหรับห้องนอนใหญ่ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชมสำหรับโครงการ Rise เจริญนครจาก All Inspire ค่ะ ตอนนี้นะคะห้อง two bedroom ขนาด สี่สิบเก้าจุดห้า ตารางเมตร เขาทำราคาเริ่มต้นมาอยู่ที่ เจ็ดจุดเก้า ล้านบาทค่ะ และในวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด มิถุนายนที่ผ่านมานะคะ ทางโครงการเนี่ยเขามีการทำรอบ วี วี ไอ พี ขึ้นมาค่ะ ซึ่งก็จะมีการจัดโปรโมชั่นราคาพิเศษ แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเนี่ยสนใจจริงๆนะคะ ก็ลองเข้ามาสอบถามกับทางเซลล์โครงการดูได้ค่ะ ว่ายังมีห้องราคาพิเศษอยู่ไหม หรือว่ามีโปรโมชั่นอื่นๆอะไรบ้างไหมค่ะ และกลับมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารในวงการอสังหากันได้ใหม่กับ Think's Update ค่ะ สำหรับวันนี้ดาขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ